จูถงถือหมูตุ๋นชิ้นหนึ่งในมือ ที่โต๊ะกลมเขาและชาวมิงนั่งติดกัน ดังนั้นชาวมิงจึงถูกล้อมรอบและเขาถูกบังคับให้เป็นสมาชิกของผู้ถูกปิดล้อม กล่องที่มีพื้นที่น้อยก็แออัดเพราะมีคนตัวใหญ่และสูงหลายคนวิ่งเข้ามา แขกบางคนที่กินนอกกล่องได้วางชามไว้แล้วในขณะที่คนอื่นๆยังคงมองเข้าไปข้างในผ่านประตูกล่องที่เปิดอยู่ ซูทองเงยหน้าขึ้นมองผู้คนในกล่องและเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยยูเอ็น ชาวโจ เขาหันหัวไปมองชาวมิงอีกครั้งและเห็นว่าเขาไม่ขยับตัวดังนั้นเขาจึงใส่หมูตุ๋นเข้าปากโดยไม่ลังเล กลุ่มคนที่ถูกเพิกเฉย เศร้าหมิง มีคนกรีดร้องด้วยใบหน้าที่เหลวไหล ซูทองหันหัวของเขาและพูดว่าฉันกำลังมองหาคุณ ชาวมิงยิ้มฉันได้ยิน พัฟ ถ้าพวกเขาอยู่คนเดียวรอโซเยาะเย้ยหยวนชาวเจ้าคุณไม่สามารถกินได้ มาหาพี่หมิงของเราเพื่อช่วยคุณ อะไรนะครอบครัวล้มละลาย ครอบครัวของฉันดีมากยูเอ็นชาวโจให้รอโซดูเย็นชาบางคนฉันกลัวว่าพวกเขาจะกินไม่ได้จริงๆใช่ไหม เขาพูดและมองไปที่ชาวมิงอีกครั้ง เมื่อเห็นรอยเปื้อนบนใบหน้าของเขารอโซขมวดคิ้วและพูดว่าคุณหมายถึงอะไร โยยังไม่รู้เหรอคะคนข้างๆหยวนเศร้าโจแซงทำเป็นแปลกใจเขาเศร้าหมิงนักวิชาการที่เคารพนับถือของเราร้านชานมที่บ้านมีรายงานว่ามีส่วนผสมของดอกป๊อปปี้ในส่วนผสมและเขาอยู่ระหว่างการสอบสวน ฉันได้ยินมาว่าคนที่เรียกร้องค่าชดเชยเกือบจะเบียดเสียดกันที่ร้านชานมฉันไม่รู้ว่ามีคนมากมายครอบครัวของเสวียเฉินไม่สามารถจ่ายได้ ทำไมคุณถึงกลัวไม่ได้ล่ะ แม่ของเขาน่าทึ่งมาก เมื่อคนรอบข้างพูดอะไรบางอย่างกับฉันยูเอ็นชาวจะยิ้มอย่างน่าเกลียดและปล่อยให้พวกเขาเล่น หลายคนรอบตัวเขาถูกเรียกเป็นพิเศษโดยเขาเพื่อเยาะเย้ยชาว มิง พูด$100 หลายคนเห่าเหมือนสุนัขบ้า ฉันได้ยินมาว่าแม่ของชวยเชนให้กำเนิดเขาเมื่ออายุ 18 ปีและจบลงด้วยการแต่งงานกับชายชราในวัย 40 ของเขา รสชาตินี้ไม่เหมือนใครจริงๆฉันได้ยินมาว่าชายชราคนนั้นติดคุกเมื่อไม่กี่ปีก่อนและเปิดร้านชานมในโรงเรียนเทพเจ้าทันทีและฉันไม่รู้ว่าเงินมาจากไหน คุณพูดพอแล้ว ก่อนที่ชาวมิงจะโกรธรอโซก็ระเบิดเป็นเปลวไฟและเขากำลังจะทุบใครบางคนเมื่อเขาหยิบเก้าอี้ขึ้นมา เส้าหมิงยกมือขึ้นเพื่อหยุดเขา รอโซพูดอย่างโกรธจัดว่าพี่หมิง จูถงรู้สึกท่วมท้นกับข้อมูลจำนวนฉับพลันและเขาสามารถได้ยินว่าคำพูดนั้นเกินจริงเพียงใด เขากำลังจะพูดเมื่อกลิ่นควันฉับพลันสามลักจมูกของเขา ยูเอ็นชาวโจไม่รู้ว่าเขานั่งข้างๆเขาเมื่อไหร่จุดบุหรี่ด้วยมือข้างหนึ่งจิบวางมือบนหลังที่นั่งด้านหลังซูทองและพูดด้วยรอยยิ้มชาวมิงฉันกรุณามารายงานคุณคุณจะไม่แสดงออกเหรอ ทางด้านซ้ายผู้คนสูบบุหรี่เมฆและควันและทางด้านขวากำลังเผาควันเล็กน้อย ซูทองล้อมรอบด้วยควัน ชาวมิงยังคงกินช้าราวกับว่าเขาไม่ได้ยินเสียงเห่าของสุนัขรอบตัวเขา รอสโซกำลังจะระเบิด ใบหน้าที่ภาคภูมิใจของยูเอ็นชาวโจก็จมลงเล็กน้อย เขาไม่ชอบรูปลักษณ์ของชาวมิงมากที่สุด ราวกับว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเลย เขาคนเดียวครอบครองความชอบของทุกคน ครูหันไปหาเขาสาวๆก็ชอบเขาและแม้แต่เซี่ยหยางก็มีเขาอยู่ในสายตาของเขาเท่านั้น สิ่งที่คนอื่นไม่สามารถรับได้ดูเหมือนจะไร้ค่าในสายตาของเขา สัตว์ป่าที่พ่อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครทำไมมันถึงกดหัวเขาทุกที่ เสียงของยูเอ็นชาวเจ้ายิ่งเย็นลงถ้าคุณต้องการให้ร้านชานมของคุณเปิดต่อไปคุกเข่าลงและขอร้องฉันตอนนี้บางที พอ ต่อ อกฤษณะ พัฒนาเจริญ เสียงแปลกๆขัดจังหวะคำพูดของหยวนเศร้าโจว เขารู้สึกว่านิ้วของเขาเย็นและปลายนิ้วของเขาเปียกอยู่พักหนึ่งและบุหรี่ที่เขาถือไว้อย่างแน่นหนาระหว่างนิ้วของเขาถูกราดด้วยขวดของเหลวที่ไม่รู้จัก สิ่งนั้นดูคุ้นเคย รสชาติไม่เหมือนกัน คราวนี้เป็นกลิ่นของยาฆ่าเชื้อ ยูเอ็นชาวเจ้าตกตะลึงดวงตาของเขาหันไปช้าๆซูทองมองเขาอย่างเย็นชาคุณชอบกลิ่นปากตัวเองโปรดอย่าสูบบุหรี่คนอื่น คุณ ยูเอ็นชาวโจไม่ต้องการทำไอกับซูทองในตอนแรกแต่ตอนนี้เขาเสียหน้าอีกครั้งต่อหน้าคนอื่น จูถงหดมือของเขาและเหยียดมือของคนอื่นออกจากด้านขวาของเขา มีเสียงกรีดร้องในกล่องและมือของยูเอ็นชาวโจก็บิดและผิดรูป ชาวมิงวางตะเกียบลงหยิบกระดาษออกมาเช็ดปากอย่างสง่างามมองไปที่ซูทองและพูดด้วยรอยยิ้มว่าได้โปรดสร้างห้องให้ได้ไหม มีซูทองระหว่างทั้งสองซึ่งไม่สะดวกในการเล่น ใบหน้าของยูเอ็นชาวจะบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดแต่เขาไม่สามารถหลุดพ้นจากความยับยั้งชั่งใจของชาวมิง ได้ จูตงจ้องมองอย่างว่างเปล่าครู่หนึ่งแล้วก้มศีรษะลงอย่างเงียบๆหยิบเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารหยิบเต้าหู้ข้าวและหมูตุ๋น 2-3 ชิ้นลุกขึ้นและทิ้งพื้นที่นั่งข้างๆเขาหายไปทันทีความแข็งแกร่งบนข้อมือของเขาก็เพิ่มขึ้นหยวนเศร้าโจสาปแช่งด้วยความเจ็บปวดชาวมิงถ้าคุณกล้าแตะต้องฉันในวันนี้ อาจารย์หยวนบางทีฉันต้องเตือนคุณชาวมิงพูดช้าๆนี่อยู่นอกโรงเรียน และไม่มีการเฝ้าระวังในกล่องนี้ ระยะห่างระหว่างคนสองคนแคบลงลูกศิษย์ของยูเอ็นชาวจะหดตัวลงทันทีเสียงร้องขอความช่วยเหลือยังคงอยู่ในลามคอของเขาทั้งคนไม่มีน้ำหนักและคนทั้งคนก็ล้มลงกับพื้น กรามของเขากระแทกพื้นอย่างแรงและดูเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงกระดูกกรามแตก สัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดทำให้เขาพยายามเงยหน้าขึ้นแต่ถูกเหยียบย่ำลงกับพื้น พี่โจ นักเรียนมัธยมปลายที่มาด้วยอุทานในเวลาเดียวกัน มีความโกลาหลนอกกรอบ ไม่มีใครคาดคิดว่าหนุ่มหล่อที่ถูกเยาะเย้ยและรังแกจะจู่โจม เขาสามารถกินต่อไปได้โดยไม่หวั่นไหวด้วยการถูกพูดคำที่น่าเกลียดเช่นนี้ใครไม่รู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งในใจ โดยไม่คาดคิดหัวใจของเขาแข็งแกร่งมากและความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ชาวมิงเหยียบหลังคอของยูเอ็นชาวโจและยิ้มฉันบอกว่าอาจารย์หยวนยังพอใจอยู่ไหม ยูเอ็นชาวโจเธอ ชาวมิงเงยหน้าขึ้นมองคนอื่นๆที่ยืนขึ้นแล้วคุณเคยได้ยินมามากมาย แต่ฉันไม่รู้ว่าคุณเคยได้ยินเรื่องนี้หรือไม่ ฉันส่งชายชราคนนั้นเข้าคุกด้วยมือของฉันเอง ส่งเข้าคุกด้วยมือ ความหมายคืออะไร ฉันหวังว่าตรงๆจะสั่นสะเทือนเล็กน้อยในใจของเขา คนอื่นมองหน้ากัน ชาวมิงพูดอีกครั้งสำหรับคนอย่างคุณมันลำบากเล็กน้อยที่จะส่งเข้าคุกทำไมคุณไม่ส่งมันไปโรงพยาบาลล่ะ เขายังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาแต่มันก็น่าขนลุก คนที่เขาจับตามองก็ถอยออกมา มีคนพูดอย่างเคร่งเครียดว่าชาวหมิงคุณกล้าเอาชนะพี่โจ คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ฉันไม่สนใจว่าเขาเป็นใคร ในที่สุดรอสโซก็อดไม่ได้และโยนอุจจาระทิ้ง ด้วยความปังอุจจาระกระแทกกำแพง ผู้ที่กล้ารับเงินของหยวนเซาโจเพื่อต่อสู้กับเซาหมิงก็เป็นหนามในโรงเรียนเช่นกันคุณถูกยั่วยุเช่นนี้เมื่อใด มันเกิดขึ้นที่รอสโซเหยียบบนโต๊ะและกระโดดข้ามต่อยหนึ่งโดยตรง ระยะประชิดใกล้เข้ามาแล้ว คนนอกกล่องเห็นว่ามีทะเลาะกันข้างในและมีคนโทรแจ้งตำรวจ จูทงก็หยิบโทรศัพท์และโทรแจ้งตำรวจจากนั้นก็ซุกโทรศัพท์กลับเข้าไปในกระเป๋ากางเกงของเขาและเสิร์ฟชามต่อไป เมื่อเห็นว่ามีการต่อสู้ชาวมิงก็ไปหาเพื่อนร่วมโต๊ะที่อ่อนแอของเขาโดยไม่รู้ตัวและกำลังจะปล่อยให้เขาออกไปก่อน แต่ในพริบตาเขาเห็นเพื่อนร่วมโต๊ะของเขากำลังถือชามกอดกันที่มุมกล่องเพื่อทานอาหารเย็นทันที เขายังอยู่ในอารมณ์ที่จะกิน เมื่อเห็นชาวมิงมองไปที่เขาซูทองก็แสดงสีหน้ามั่นใจคุณไม่ต้องกังวลกับฉันคุณจะแก้ปัญหาของคุณ ชาวมิง ฉันดูเหมือนจะไม่มีสิทธิ์บ่นเกี่ยวกับคนอื่นเมื่อฉันเริ่มต่อสู้หลังจากที่ฉันกินพอแล้ว เขาขอริมฝีปากหลางของเขาและเตะชายคนหนึ่งที่กระโดดเข้าหาเขาโดยตรง ผู้ที่ใกล้ชิดกับชาวมิงต่างก็พยายามช่วยโจน้องชายของพวกเขาจากน้ำและไฟ อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่มีคนมาชาวมิงต้องยกเท้าขึ้นยูเอ็นชาวโจพยายามลุกขึ้นหลายครั้งแต่ถูกกระทืบกลับมาอีกครั้ง หลังจากทำซ้ำหลายครั้งยูเอ็นชาวโจต้องการอาเจียนเป็นเลือด จูตงยัดเต้าหู้ข้าวชิ้นหนึ่งเข้าไปในปากของเขาและมันมีรสชาติเหมือนเคี้ยวขี้ผึ้ง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าไม่มีความปั่นป่วนในใจของฉัน เมื่อเราพบกันนอกโรงเรียนในวันนั้นชาวมิงก็พูดคำหนึ่งและพวกอันธพาลก็หนีไปโดยไม่ต่อสู้ ในเวลานั้นซูทองไม่ได้รู้สึกถึงความสยองขวัญของบายูเอกวงโดยตรง แต่คราวนี้มันง่ายเกินไป เมื่อชาวมิงเหยียบยูเอ็นชาวโจลงกับพื้นการเคลื่อนไหวของเขาก็เหมือนน้ำไหล เมื่อควบคุมยูเอ็นชาวโจเพื่อจัดการกับคนอื่นๆเขาทำท่าเรียบร้อยด้วยท่าทางที่สงบ เสียงครวญครางยังคงอยู่ในกล่องสักพัก ทันใดนั้นก็มีลมพัดผ่านและมีคนถูกรอสโซ่ขว้างปาใส่กำแพง ซูทองวางแผนที่จะเปลี่ยนตำแหน่งอย่างเงียบๆแต่รอสโซก็ตะโกนซูทองระวัง เสียงของเขาดึงดูดความสนใจของหลายคนในเวลาเดียวกัน ชาวมิงหันหัวไปมองลูกศิษย์ของเขากระชับขึ้นเล็กน้อย เขาปล่อยหยวนชาวโจไว้ใต้เท้าและรีบไปหาจูถง หยวนเศร้าโจซึ่งนอนอยู่บนพื้นไม่มีเวลาแม้แต่จะมองเขาได้ยินเพียงชื่อของซูทองใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากและเขาตะโกนว่าอย่าแตะต้องเขา แต่กำปั้นที่ถูกโยนออกไปนั้นไม่ง่ายเลยที่จะถอนตัว ซูทองยันเห็นใครบางคนวิ่งเข้าหาเขาและมันก็สายเกินไปที่จะหลบ ในความสิ้นหวังเขาเตะเท้าของเขา แต่สายตาหายไป เมื่อชายคนนั้นเห็นจูถงยกเท้าขึ้นเขาก็หันไปด้านข้างเพื่อหลีกเลี่ยงเขาจูถงเตะเอวและข้อเท้าเลื่อนไปด้านข้าง สนับมือหลุดออกทันทีและมีอาการปวดอย่างรุนแรงและเขาแอบบอกว่ามันไม่ดี เขาสูง1.75 เมตรแม้ว่าร่างกายของเขาจะอ่อนแอแต่เท้าของเขาก็ไม่ควรประมาทคนที่ถูกเขาเตะออกไปสายไปมาไม่กี่ก้าว จูถงก็ล่าถอยและก่อนที่เขาจะกลับไปที่กำแพงเขาถูกจับด้วยแขน ไม่เป็นไรหรอกครับการแสดงออกของชาวมิงไม่สงบอีกต่อไปและเขาก็กังวลเล็กน้อย ซูทองยืนอยู่บนขาข้างหนึ่งและพิงเขาเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างว่างเปล่าแล้วมองไปที่ขาของเขาเองฉันดูเหมือนจะมีเท้าแพลง ชาวมิง เขาจำได้ยังไงว่าเพื่อนร่วมโต๊ะของเขาเป็นคนที่เตะเขาในตอนนี้ คุณเตะใครสักคอนอ คุณตบเท้าคุณ จูตงพยักหน้าอย่างงุนงง จู่ๆเส้าหมิงก็ดูซับซ้อน เขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วยิ้มและพูดว่าขาของคุณทำจากกระดาษ ซูทองกล่าวว่า เกี่ยวกับสิ่งเดียวกัน ไม่เพียงแต่ขาของเขาแต่ร่างกายของเขาเกือบจะเป็นกระดาษ ชาวมิง ใบหน้าของเขาซับซ้อนกว่า คนอื่นๆส่วนใหญ่ล้มลงและอีก 2-3 คนที่เหลือก็หยุดในเวลาเดียวกันเพราะหยวนชาวโจตะโกนและกำลังยุ่งอยู่กับการเช่าไวเหลือหยวนชาวโจให้ลุกขึ้น รอสโซถอยไปหาทั้งสองคนที่เฝ้าอยู่หอบเหนื่อยและกระซิบกับเส้าหมิงว่าพี่หมิงคุณยังสู้อยู่ไหม เส้าหมิงบอกว่าฉันจะดู แดง สิ่งที่เห็น ทำไมต้องดูการต่อสู้ด้วย เขาหันศีรษะอย่างสงสัยและเห็นว่าหมิงน้องชายของเขานั่งยองๆและยกขากางเกงของใครบางคนขึ้น แดง